สวัสดีจ้าทุกคนมาเจอกันช่วงเช้าเนาะ วันนี้มาแต่เช้าเลยเนาะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของพรเนาะ มีเรื่องราวดีๆ มาส่งต่อมาแบ่งปันเกี่ยวกับเด็กอัจฉริยะเด็กพิเศษเหมือนเดิมเนาะ ใครที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่ที่บ้าน หรือว่าส่งลูกไปโรงเรียนด้วย หรือเอาง่ายๆ มีเด็กๆกลุ่มอัจฉริยะอยู่ในปกครองดูแลเนาะ เข้ามารับความรู้ เข้ามารับเทคนิควิธีการที่พรแบ่งปันได้เลย ไม่ได้ดีที่สุด ไม่ได้ถูกต้อง ไม่ได้แย่หรือใดๆที่สุด ทำใจเป็นกลางๆ แบ่งรับแบ่งสู้ได้ คือเหมือนแบบปรับเปลี่ยนลดทอนได้ เพราะว่าแต่ละบ้านแต่ละคนเนาะ อาการใดๆเนาะ ต่างกันอยู่แล้ว แต่ว่ามันอาจจะมีบางประโยคบางคำ หรือบางเทคนิควิธีการเนาะ ที่พรแบ่งปันไปเนาะ เราก็สามารถเอาไปปรับจูนใช้ได้ ตรงเนี้ยสำคัญเนาะ ฉะนั้นวันนี้นะจ๊ะ พรขึ้นคอนเทนต์เอาไว้เลยว่าเกี่ยวกับอากาศ มวลธาตุอากาศ หรือว่าการหายใจเข้าไปที่มันมีผลต่อระบบของสมองนี่แหละ กับเด็กน้อย เด็กๆกลุ่มนี้แหละเนาะ ว่ามันมีความสำคัญแบบไหน มันมีปัจจัยอะไรที่มันจะเสริมให้เด็กกลุ่มเนี่ยเป็นอัจฉริยะ หรือว่าความที่ว่าเหมือนจูนเข้ามาสู่ความปกติได้ดีที่สุดเนาะ ในแต่ละช่วงวัยเนาะ คือต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่า อย่างลูกชายพรเนาะ น้องเป็นเด็ก hyperactive เนาะ มีอาการแบบว่าเหมือนแม่น้ำคร่ำเดินเนาะ แล้วก็คลอดไม่ได้ ต้องรอผ่าคลอดเนาะ ทีนี้พอผ่านกระบวนการคลอดอะไรมาแล้วเรียบร้อยเนาะ น้องมีอาการตาเหล่ เหมือนมีสมองที่ผิดปกติไปนิดหน่อย <laughs> อะไรเงี้ย ก็นั่นแหละ แล้วทีนี้ก็มาสังเกตดูสภาวะร่างกายได้ว่าตาเหล่ ขาลีบ พัฒนาการด้านการเดิน การคลานหรือใดๆเนาะ ช้า ทีนี้เหมือนคุณหมอก็ให้คำวินิจฉัยว่าคล้ายๆกับว่าอากาศมันเข้าไปสู่ร่างกาย หรือว่าสูดอากาศเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกาย หล่อเลี้ยงสมองเนี่ยไม่พอเนาะ มันก็เลยเกิดสภาวะที่เห็น ณ ตอนนั้นๆ สืบเนื่องมาถึงตอนนี้ ทีนี้พรก็ศึกษาหาข้อมูลในหลายๆจุดเนาะ เพราะว่าเราได้รับคำวินิจฉัยและได้ข้อมูลมาจากหลายๆจุดเนาะ เราก็อยากพัฒนาให้ลูกดีขึ้น ก็เข้าใจว่า ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว แต่เราต้องการจะปรับจูน ต้องการจะปรับเปลี่ยนเนาะ ทีนี้ ก็ศึกษาในหลายๆจุด พรก็ได้ข้อมูลมาในระดับที่ว่า เฮ้ย ถ้าเด็กๆกลุ่มนี้เนาะ เขามี อากาศเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกาย หล่อเลี้ยงสมองที่เพียงพอ เกิดความสมดุลในสภาวะร่างกาย ความโฟลว์ของระบบการทำงานของร่างกายองค์รวมอะ มันจะคล้ายๆกับว่ามันจะยกระดับ มันจะดีขึ้น ก็มันไม่ใช่ว่าทำโป้งเดียว ทำทีเดียว แล้วมันจะประสบความสำเร็จ มันจะได้ผลลัพธ์เลย แล้วก็ไม่ต้องทำอีกเลย แต่ความหมายคือมันจะต้องได้รับมวลธาตุอากาศเนี่ยไปหล่อเลี้ยงทุกส่วนทุกเซลล์ เหมือนเป็นการให้ธรรมชาติบำบัดในการฟื้นฟูเซลล์ พอเราเข้าใจในระดับนี้ประมาณนึงแล้วเนาะ พรก็พยายามหาข้อมูลในหลายๆจุด พยายามมองดูว่าตรงไหนที่จะปรับ จะจูนให้ลูกสามารถมีอะไรที่ดีขึ้นใกล้เคียง หรือเป็นคนปกติได้เร็วที่สุดเนาะ พอพรหาข้อมูลตรงนี้แล้วปุ๊บ มีอยู่พักหนึ่งตอนน้อง ลูกชายพรเนาะ <coughs> น้องแบบว่ายังเล็กๆอยู่เนาะ ประมาณ 2-3 ขวบน่ะ พรก็ได้ข้อมูลว่ามีโรงพยาบาลในกรุงเทพฯแห่งหนึ่งเนาะ มีแคปซูลซึ่งเอาตัวคน เอาตัวเด็กอะเข้าไปในแคปซูล แล้วก็ให้นอนสูดอากาศที่เหมือนเขาผลิตขึ้นมา เป็นโอโซนที่ช่วยจูนระบบร่างกาย จูนระบบสมอง ทีเนี้ยพรก็สืบค้นข้อมูลจนได้ข้อมูลมาว่า การไปทำแบบนั้นมีอยู่จริง และหนึ่งเลยบ้านพรอยู่โคราชเนาะ ต้องเดินทางเข้ากรุงเทพฯกว่าจะถึงโรงพยาบาลนั่น ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 5 ชั่วโมง รถติดด้วยอะไรด้วย หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แวะเข้าปั๊มหรือใดๆ คือเราถัวเฉลี่ยออกมาแล้ว 5 ถึง 6 ชั่วโมงต่อการเดินทางหนึ่งขาไป ตอนกลับอีก แล้วทีนี้ค่าใช้จ่ายในการกิน การอยู่ การเติมน้ำมันรถ หรือว่าการไปเสียค่าใช้จ่ายในการพบแพทย์ แล้วก็เข้าไปดมแคปซูล ครั้งละ เข้าไปในแคปซูลสูดอากาศบริสุทธิ์ โอโซนบริสุทธิ์ใดๆนี่แหละ ครั้งละ 8,000 บาท อันนี้คือสืบค้นข้อมูลมาเองเลยนะ ครั้งละ 8,000 บาท ตอนเนี้ยผ่านมาเป็น 10 ปีแล้ว เพื่อนๆคิดดูว่าตอนนี้จะราคาเท่าไหร่ 8,000 บาทเนี่ย คือสามารถสูดดมได้ประมาณครึ่งชั่วโมง เพื่อจูนระบบร่างกาย เพื่อจูนระบบสมอง มันมีอยู่จริง แล้วก็พรเคยเห็นในซีรีส์ในอะไรต่างๆ มันก็น่าจะอิงมาจากเรื่องจริงหรือใดๆหลายๆอย่างเนาะ มันก็เลยกลายเป็นว่า โอ้โห ตอนนั้นเหมือนเราไม่มีงานทำเราไม่มีอะไรเลย มันคือเรามองว่า เราไม่สามารถที่จะพาลูกไปแบบนั้นได้ ต่อครั้งเนี่ยคือใช้เงินหลักไม่ต่ำกว่าหลักหมื่นถึง20,000 บาทในการเดินทางในการจูนรักษาลูกแต่ละครั้ง และ เราก็ได้ข้อมูลมาว่าการจูนรักษาลูกในระดับแบบเนี้ยยิ่งทำบ่อยได้ยิ่งดี ซึ่งเรารู้เลยว่าถ้าความห่างความถี่ไม่พอมีความห่างมากเกินไป ทุกอย่างก็คือ drop ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย ทีนี้พรก็เลยมามองหาว่า เฮ้ย ฉันจะเปลี่ยนแปลง หรือว่าทำยังไงที่มันจูนเข้ากับไอ้ความรู้หรือว่า ไอ้สิ่งที่เกี่ยวกับอากาศจูนระบบสมองของลูกตอนนี้ได้ ให้มันทันท่วงทีให้มันทันเวลาที่จะ พัฒนาลูกไปได้ในทุกๆวันเนาะ จนแบบว่าไปโรงพยาบาลตัดไปแล้ว พรก็ มาหาข้อมูล เพิ่มเติมตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นสารพัดร้อยแปดจนมาเจอคำว่าความเป็นธรรมชาติ ความเป็นธรรมชาติเนี่ยพรก็มาจูนมาได้รับรู้มาเข้าใจกับการเรียนรู้มาอีกสักพักสักระยะเวลาหนึ่งเลย ซึ่งในระหว่างทางที่เราดูแลลูกเนาะมันก็จะมีความ บททดสอบใจบททดสอบความรู้สึกหรือใดๆมากมายเลยเนาะที่หนึ่งเลยเราอยากให้ลูกดีขึ้นหนึ่งเลยเรา คืออยากพัฒนาแหละแล้วก็เราก็เหนื่อยแล้วก็ มีตัวช่วยน้อยหรือใดๆอะไรเงี้ยทีนี้ พอเราหาข้อมูลไม่ลดละความตั้งใจในการหาข้อมูลสักระยะเวลาหนึ่งเพื่อนๆปรากฏว่าพอได้เจอคำตอบว่า มัน ไอโอโซนอากาศบริสุทธิ์หรือใดๆที่เราหายใจเข้าไปในทุกๆวันทุกๆเวลาแม้กระทั่งยามที่เราหลับนี่แหละ มันก็อยู่ทุกที่ มันก็อยู่กับทุกสถานการณ์อยู่กับ ทุกสภาวะแวดล้อมที่เราสามารถเลือกได้ เลือกเนี่ยคือเลือกที่จะเข้าไปอยู่ในสภาวะแวดล้อมนั่น ให้ถี่ให้บ่อย ตามความสะดวกตามความตั้งใจที่สบายผ่อนคลายและสะดวกและโฟลว์ที่สุด นึกภาพออกไหมทีนี้พรก็มาดูว่า ตัวที่ว่าเราจะไปเสียเงินไปที่โรงพยาบาลเพื่อพาลูกไปรักษา มันยังเป็นข้อกำหนดที่เรายังไม่สามารถทำได้ 100% เรามาดูซิว่าจุดที่เราเริ่มต้นหรือว่าเป็นอยู่ตรงเนี้ยเราจะทำอะไรได้บ้างพรก็เริ่มมาจูนตัวเองใหม่แต่ก่อนไม่ยอมให้ลูกเนาะเหยียบพื้นไม่ให้ลูกเหยียบพื้นดินไปไหนต้องอุ้มรักษาความสะอาดอย่างดีเพราะว่าเรามองดูว่าลูกเหมือนแบบภูมิต้านทานต่ำแล้วเราก็กลัวลูกจะป่วยคือเราคิดไปเองเราไม่เข้าใจพอเรามา จูนตัวเองเข้าใจระบบตรงนี้ปุ๊บ เริ่มพรพูดเดี๋ยววันหลังพรจะมาพูดถึงการเล่นน้ำในสระในกะละมังน้ำหรือว่าได้ร่างกายลูกอะได้สัมผัสน้ำบ่อยๆมันเกิดผลดียังไงเนาะแล้วมันจะจูนระบบร่างกายของลูกหรือแม้แต่ผู้ใหญ่เนี่ยได้ยังไงเนาะแต่อันเนี้ยเรามาพูดถึงเรื่องของอากาศก่อนที่นี่อย่างสมองของลูกพรเนาะคือเหมือนขาดอากาศตอนช่วงคลอดกลืนน้ำคร่ำลงไปหรือใดๆเนาะ พอเรามาเข้าใจว่าเฮ้ยร่างกายเนี่ย คือ เซลล์มันมีการตายและการเกิดอยู่ตลอดเวลาผ่าน อากาศที่เราสูดดมเข้าไปว่าเราอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ดีไหมอากาศที่ดีไหมอาหารการกินน้ำเปล่าหรือสังคมสิ่งแวดล้อมที่มันทำให้อึดอัดหรือว่าหายใจไม่ออกหรือทุกอย่างเป็นองค์ประกอบทั้งหมดเลยพอเรามาเข้าใจแบบนี้แล้วปุ๊บพอมาจูนตัวเองใหม่จากที่ว่า โอบอุ้มลูกไว้ไม่ให้เจออะไรเลย ก็เริ่มที่จะ เฮ้ยทำยังไงดีจัดสรรเวลาทำแพลนตารางเวลาออกมาเลยนะว่าช่วงเช้าฉันจะเอารถเครื่องนี่แหละ ขี่แล้วก็ให้ลูกนั่งเบาะหน้าตั้งแต่เล็กๆเลยนะแรกๆพร ลงทุนซื้อจักรยานเนาะใส่เบาะพาปั่น พอเขาเริ่มตัวโตไอ้ที่นั่งจนไอ้ที่นั่งข้างหน้าน่ะมันแอ่นมันหักเราก็เริ่มซื้อ รถเครื่องแล้วก็ใส่เบาะข้างหน้าให้นั่งนั่งจนตัวโตเอาเบาะออกนั่งเบาะหน้ากับคนขับกับแม่ พอหลังๆคือเขาไม่สามารถนั่งข้างหลังได้ทรงตัวไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เริ่มที่จะให้พ่อเขาอะต่อเป็นพ่วงข้างเนาะ ขับไม่เป็นที่แรกขับไม่เป็นแบบว่าทรายอะไรแบบว่า ลงถนนข้างทางเรืออะไรแต่ตั้งใจไงตั้งใจว่าฉันต้องขับให้ได้ฉันต้องแบบว่าพาลูกออกไปสูดอากาศพาลูกแบบไปก้าวดิ่งไปเหยียบพื้นทรายเหยียบกรวดเหยียบพื้นหญ้าไป วิ่งจับต้นไม้เด็ดดอกไม้นั่งกับพื้นคือจะเปลี่ยนระบบความคิดหมดเลยเนาะว่าไม่ให้ลูกโดนพื้นเช็ดมือตลอดเวลาไปไหนพกแอลกอฮอล์แบบว่าเป็นแม่ที่ตึงเครียดพอมาเจอกฎของการวาง mindset ดีๆมาศึกษาข้อมูลที่มันได้ฟรีด้วยซื้อหนังสือมาอ่านด้วยหรือใดๆผ่านสื่อออนไลน์เพื่อนๆรู้ไหมว่า คือโลกแห่งความคิดที่มันจูนกับระบบความเป็นทางกายภาพของเราเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยมันทำให้พรแบบว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่แปลกใหม่มันมีอะไรที่เราสามารถทำเองได้เลยไม่ต้องรอเวลา ที่นี่พอพรทำแบบนี้เนาะเพื่อนๆจ๋า พรเริ่มพาลูกออกไป สู่โลกภายนอก ขนาดอยู่บ้านก็เกือบจะไม่พาลูกออกนอกบ้าน เพื่อที่จะไปให้ใครเห็นเลยนะ คือมีความเชื่อความคิดที่ มันไม่เป็นประโยชน์ นึกภาพออกไหม เราก็กักเก็บความรู้สึกข้นแค้นในใจ แบบกักเก็บ รู้สึกแย่ ทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมต้องเป็นลูกฉัน อะไรเงี้ย ซึ่งตั้งคำถามมั่วๆ ซั่วๆ ไป แต่ก็ไม่เคยได้คำตอบ เพราะว่า เราส่งพลังงานไปด้วยความรู้สึกเข้มข้นของความรู้สึกแย่ เราก็จะได้ความแย่ที่เพิ่มขึ้น ทีนี้พอเราแบบนี้ปุ๊บ เข้มข้นมากเลยนะ พาลูกออกนอกบ้าน ขนาดแดดเราแบบว่า เราไม่ เอาจริงๆ เรากลัวแดด กลัวผิวกร้านผิวดำเนาะ เราก็จะแบบว่าไม่อยากออกเจอแดด ช่วงเช้าฉันก็ต้องเจอ มันแดดมันอ่อน มันแรงหน่อย 3-4 โมงเช้ายังพาลูกขี่รถเครื่อง บ่ายไปแวบนึงก็ได้ 5 นาที 10 นาที ไปแบบเปิดหูเปิดตา เปิดสมอง รับมวลธาตุ รับอากาศเย็น ไปตั้งแต่บ่าย 3 ครึ่งมั่ง บางวันบ่าย 4 โมง บางวัน 5 โมง บางวันค่ำ 6 โมง ไปสนาม ไปวิ่งเล่น ลูกทิ้งตัวลงนั่ง ลูกนอนหงายกับพื้นหญ้า คือปล่อย แล้วปล่อยเนี่ย คือเราเล่นเราจูนกับเขา แนะนำพูดคุยเชิญชวนเล่นนู่นเล่นนี่ เขาเหนื่อยให้เขากินน้ำ กลับมาบ้านล้างมือ ให้เขาอาบน้ำ ฝึกนิสัยการอาบน้ำ สระผมหรืออะไร ให้เขาจูนให้เข้ากับการฝึกการเทรน เพื่อนๆ รู้ไหม มันไม่ใช่ว่ามันจะสำเร็จภายใน 1 วัน 2 วัน 3 วัน พรใช้เวลาเป็นหลายปี จากอาการตาเหล่ จากอาการเดินขาเยิด ขาลีบ เดินสะปัดสะเป๋ ขึ้นบันไดไม่ได้ กลับมาขึ้นบันไดได้ ยกของหนักไม่ได้ เริ่มยกของหนักได้ ลูกชายพรนะ ทำอะไรได้หลายๆ อย่าง มันเป็นการผสมให้เป็นเนื้อหนึ่งเดียวกัน ให้มันกลมกลืน ให้มันกลมกลืนกับชีวิตประจำวัน พรถึงรู้ได้ว่า เหมือนคุณหมอท่านหนึ่งที่โรงพยาบาลที่จังหวัดขอนแก่นเนาะ ให้คำพูดกับพรแบบตรงๆ ตัวต่อตัวเลยว่า แม่คือหมอ คือพยาบาล คือเพื่อน คือพ่อ คือ คนดูแล คือยา คือธรรมชาติ คือจุดเสริมส่งที่ดีที่สุดกว่าสิ่งใดๆ ในโลกใบนี้ เพราะว่าเราใช้เวลาส่วนใหญ่ เราใช้เวลาส่วนมากที่สุดในการดูแลเกื้อกูล ลูกเรา และเราเห็นพัฒนาการ เห็นการปรับเปลี่ยน ลดทอนใดๆ กับลูกเรา มากที่สุด ไปหาหมอใช้เวลาไม่กี่นาที แล้วก็กลับมา บางทีลูกยังไม่ได้พัฒนาอะไรได้เลย การฝึก การสอน การยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่หมอ ที่พยาบาล ผู้ช่วยช่วยเรา เราก็ได้เทคนิควิธีการที่ดีที่สุดเอามาฝึกสอนที่บ้าน แต่การยืดเหยียด 20 นาที 30 นาที หรือ 1 ชั่วโมง ไม่ได้ทำให้อาการดีขึ้น เราต้องอาศัยระยะเวลาในการฟื้นฟู มันเป็นอะไรที่ โอ้โห มันเปิดโลกมาก ที่นี่ พอ มันก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งเนาะ พอลูกชายพรเริ่มหงุดหงิด อารมณ์เสีย เริ่มเลือดกำเดาไหลหรือใดๆ พรเริ่มพาเขาขี่รถเครื่องรับลม รับมวลธาตุอากาศ จูนระบบร่างกาย เอาน้ำเปล่า พรซื้อเครื่องกรองน้ำแร่ แต่ก่อนซื้อเขากิน เรารู้ว่าเวลาป่วยหรือใดๆ เนาะ เดี๋ยวพรก็จะมาพูดเพิ่มเติมเนาะ ก็เกริ่นให้เพื่อนๆ ฟัง ถ้าเพื่อนๆ อยากได้ข้อมูลตรงไหน ทักทายคอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวพรจะเอาข้อมูลชัดๆ ที่สามารถพิสูจน์ได้เนาะ มาพูดคุยอย่างนี้แหละให้เพื่อนๆ เนาะ ทีนี้พอเราพาเขาไปเจออะไรแบบเนี้ย หนึ่งเลย เขาได้เปลี่ยนแปลงสภาวะแวดล้อม ทุกอย่าง คือความรู้สึกเขาดี เขายิ้มได้ เขาโฟลว์ขึ้น เขาไม่กดดัน ความเครียดลดน้อยทอนลงจากการที่สื่อสารไม่ได้เท่าไหร่ การปฏิสัมพันธ์หรือใดๆ เพิ่มขึ้น ทีเนี้ยอย่างเขาอยากออกไปข้างนอกเนาะ บางวันแม่ก็จะแบบว่าใส่หมวกแก๊ปหรือใดๆ ใส่หมวกให้เขาหรืออะไรเงี้ย แม่ก็ใส่ด้วย เขาจะวิ่งเอาเสื้อแขนยาวให้แม่ วิ่งเอาหมวกให้แม่ คือเขามีปฏิสัมพันธ์ เขาได้เห็นตรงนู้นตรงนี้ แต่มันก็จะมีบางวันนะทุกคนที่ร่างกายเขาไม่พร้อม เขาอยากนอน เขาอยากพักผ่อน เราจะพาเขาออกเนี่ย เขาจะทิ้งตัวลงนั่งเลย คืออันนั้นเราก็ต้องจูนดู จูนระหว่างเรา ระหว่างสิ่งที่ต้องทำ และจูนระหว่างตัวลูกว่าร่างกายสภาวะจิตใจเขาพร้อมไหม เราก็ต้องจูนดูตรงนี้ด้วยเนาะ พอจูนแบบนี้แล้วปุ๊บ ทุกอย่างมันอาศัยระยะเวลา แต่มันดีขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่งพรวัดผลลัพธ์มาแล้ว ฉะนั้นการที่ลูกได้สูดอากาศ ได้เจออากาศดี สภาวะแวดล้อมที่ดี มันมีผลต่อระบบร่างกาย ระบบกล้ามเนื้อ ระบบย่อยอาหาร ระบบสมอง ระบบใดๆ ของลูกทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้นเลย เราอย่าคิดว่า โอ๊ย เลี่ยงๆ ไป ลูกบางบ้านเนาะ เด็กบางกลุ่มอะ เขาพิการสมอง เขาพิการทางร่างกาย แต่พ่อแม่ได้แต่กายภาพ ได้แต่บำบัด บางคนมีรถเข็นก็ใส่ลูกไปไว้แต่ที่เดิมๆ ลองอุ้มเขาบ้าง ถ้าอุ้มไหว ถ้าอุ้มไหว ดูตามหน้างานเอาเนาะ ถ้าอุ้มไหวนวดเขา เปลี่ยนท่าเปลี่ยนทาง กระตุ้นเขา เปิดเพลงให้เขาฟัง การที่เขาได้รับคลื่นเสียง การสูดลมหายใจที่ปะทะกับคลื่นเสียงนั้นๆ มีผลทั้งหมดเลยทุกคน ฉะนั้นพรมีเรื่องราวมากมายก่ายกองเลยที่จะมาแบ่งปันเพื่อนๆ ซึ่งพรเอามาจูนใช้กับลูกเนาะ พรก็จะทยอยเอามาแบ่งปันให้ทุกคน ฉะนั้นในไลฟ์เนี่ยพรเน้นเรื่องของอากาศก่อนเลย การเปลี่ยนสถานที่ การพาลูกออกกำลังกาย การพาลูกไปสูดอากาศ การที่พาลูกได้อยู่ในสถานที่ดีๆ พรเคยมีความเชื่อว่า คุณตาเนาะบอกว่า อย่าไปพาลูกอยู่ใกล้ประตูใกล้หน้าต่าง เวลาที่ฝนตกมันเป็นไอฝน ทีเนี้ยพอเราติดตั้ง mindset ใหม่ พลังงานก่อรูปสร้างร่างเนาะ พรเอาหลายๆ อย่างมาจูนกันให้สมดุลนะทุกคน พรน่ะก็คือมองว่า คือเหมือนกับว่า เฮ้ย ความเชื่อที่เข้มข้น พลังงานที่เข้มข้น มันจะกลายเป็นมวล เป็นธาตุ เป็นสสาร เป็นผู้คน เหตุการณ์สถานการณ์ที่ไหลเข้ามาสู่ชีวิตเราเนาะ ถ้าเราเชื่อว่าการที่พาลูกสูดอากาศ หรือมีข้อมูลเป็นหัวเชื้อที่ดีเนี่ย เราพาลูกโดนไอฝนบ้าง โดนบรรยากาศดีๆที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง ลูกจะมีภูมิต้านทานที่แข็งแรงขึ้นปะ พรคิดแบบนั้นเลยนะ ทีนี้พอพรทำแบบนี้ พรก็พาเขาไป ฝนตกพรพาเขานั่งในบ้าน แต่เปิดประตูให้กว้าง ให้เขาเห็นลมพัด ให้เห็นน้ำฝนหยดฝน น้ำฝนหล่นลงกับพื้น น้ำฝนกระทบหลังคา เสียงเป็นยังไงอะไร คือให้เขาได้รับรู้หลายๆอย่าง ทุกอย่างมันเล็กน้อย แต่มันสะสม ก่อกลุ่มเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในการจูนและรักษาสมดุลในร่างกายลูก หรือแม้แต่เรานี่แหละ คนที่ดูแลลูกเนาะ ฉะนั้นวันนี้ใครที่ยังกักเก็บ ใครยังไม่เปิดกว้าง ไม่พาลูกออกไปไหน ทำไมเลย ลองปรับเปลี่ยนดูนะจ๊ะ ทำอย่างที่พรแบ่งปัน พรบอกเลยว่าเมื่อเวลามันผ่านไป สิ่งหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างเนาะ ได้รับการสะสมที่มันเข้มข้นมากพอ ทุกอย่างมันจะยกระดับขึ้นรวดเร็ว และมันจะง่ายขึ้นง่ายขึ้น เหมือนลูกเราอะ ไม้อ่อนดัดง่าย ไม้แก่ดัดยาก วันนี้มาแต่เช้าปะยาย ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ เพราะว่าเมื่อวานเนาะ ทำภารกิจอะไรหลายๆ อย่างเลย ที่นี่ไลฟ์ไม่ทัน ไลฟ์ไม่ทันก็ต้องไปทำเป็นแบบว่าสตรีม เขาเรียกว่าทำเป็นวิดีโอสั้น แต่ว่าคือเราตั้งใจที่จะโฟกัสอะไรแล้ว เราต้องจัดสรรเวลา เมื่อวานเนาะ เมื่อวานคือทำภารกิจหลายอย่าง และที่สำคัญเนาะ ลูกอะตื่นเร็วนิดนึง และเราอะทำวิดีโอสต็อกหรือใดๆอะ เกินไปนิดนึงเนาะ จากทำวันลงในช่องต่อๆ เนาะ 30 วิดีโอ เมื่อวานทำพุ่งไป 40 วิดีโอเลย ก็เลยเวลาเหลื่อมล้ำนิดนึงเนาะ แล้วก็เลยมาตั้งต้นกับตัวเองว่า จัดสรรเวลาใหม่ ตื่นแต่เช้าหน่อย เมื่อเช้านี้ตื่นตอนตี 4 ตี 4 ตั้งเลยนะ ตั้งเป็นเคสเป็นฤกษ์เป็นชัยเนาะ ตั้งตี 4 3 นาทีเนาะ ตื่นมานั่งสมาธิ บอกรักขอบคุณร่างกาย จูนพลังให้ตัวเองก่อนเนาะ บอกรักขอบคุณสิ่งที่เกื้อหนุนชีวิตเราอยู่บ้านเรา ข้าวของเครื่องใช้ลูก อุปกรณ์ใดๆ ที่เราใช้ทำมาหากิน จูนตัวเองเสร็จปุ๊บ ลงมาออกกำลังกาย กระโดดแทรมโพลีนอีก 45 นาทีเนาะ แล้วก็รีบไปตลาด ไปหากับข้าว หาของมาให้คุณตาคุณยายเนาะ เสร็จแล้วก็กำลังจะไป ทำงานบ้านนิดหน่อย ทีนี้คุณตาก็กำลังทำปั๊มน้ำให้เนาะ ก็เลยแวบมานั่งไลฟ์สดก่อนเนาะ โอเค สำหรับวันนี้นะจ๊ะ ใครที่เจอพรเป็นครั้งแรก ใครที่เพิ่งมาเจอพร ทำใจเป็นกลางๆ จ้าทุกคน ทุกอย่างเนาะ เราสามารถปรับจูนปรับเปลี่ยนลดทอนได้ สิ่งที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อน สิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ใช่ว่าจะไม่มีอยู่บนโลกใบนี้ เพียงแค่เราเปิดตัว เปิดใจ เปิดตา เปิดหู เราจะได้ยินสิ่งใหม่ๆ หรือสิ่งที่มันกำลังล้อมรอบเราอยู่แหละ เราไม่เคยเปิดใจจูนกับมันเลย มันก็เข้ามาหาเราไม่ได้ วันนี้ลองเปิดใจ แล้วเราจะได้เจอสิ่งใหม่ๆ คำตอบดีๆ ให้ชีวิตมากมายเลยนะจ๊ะ เข้ามาเป็นเพื่อนกัน เข้ามาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันในช่องนี้ มีเรื่องราวดีๆ มีข้อมูลดีๆ ที่เป็นข้อเท็จจริง สามารถพิสูจน์ สามารถหาข้อมูลค้ำยัน เพื่อเอาไปประกอบการตัดสินใจลงมือทำคิดพูดต่อยอดได้เลยนะจ๊ะ สำหรับช่องนี้ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า ใครไม่ทันเรียลไทม์ ใครไม่ทันไลฟ์สด ไปติดตามพรในช่องทาง YouTube ในชื่อพรพรวิเศษ เหมือนกับชื่อเฟซเลยนะจ๊ะ พรให้ดูวิดีโอฟรีได้ตลอดชีพเลยนะจ๊ะ ไปติดตามกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ข้างหน้า ไม่ใช่ข้างหน้า สำหรับวันนี้รอบนี้นะ เดี๋ยวพอปิดไลฟ์นี้ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันในแฟนเพจใจบันดาล ใครรักการพัฒนาตัวเอง ใครอยากเป็นสายเสกสายปาฏิหาริย์ที่ใช้กฎของโลกสามมิติ จูนกับโลกสี่มิติ เป็นพลังงานที่ทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นดังใจปรารถนา เข้าไปดูในช่องนั้นได้เลย ไม่เกิน 10 นาทีเจอกันจ้า